ครับผมก็กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมก็ยัง จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ คนเกิดปีฉลูในหัวข้อของ อาชีพการงานของคนปีฉลู แล้วก็เรื่องการเงินของคนปีฉลูครับ เรามา ติดตามกันได้เลยครับ อาชีพการงานของคนปีฉลู การงานหรืออาชีพที่เหมาะสม กับเกณฑ์ชะตาของคนปีฉลู ต้องมีลักษณะที่ท้าทายความสามารถโดยเฉพาะ เกี่ยวกับการใช้เทคนิคเฉพาะตัว และไม่จำเจจนเกินไป การเปลี่ยนแปลงหรือมีหลากหลายรูปแบบ คนปีฉลูหากมีโอกาสไปทำงานต่างถิ่นหรือต่างประเทศ จะได้ลาภ และประสบความสำเร็จมากกว่าที่ทำงานอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของตนหรือในภูมิลำเนาของตนเอง ส่วนอาชีพที่ต้องโฉลกของคนปีฉลู ได้แก่ การทำธุรกิจต่างๆหรือ รับราชการ ก็จะเจริญก้าวหน้าดี ส่วนอาชีพครูอาจารย์ สามารถเจริญก้าวหน้าได้เช่นกัน งานด้านศิลปะคนปีฉลูพอทำได้เช่นกัน หากทำงานด้านขีดเขียน หรือเกี่ยวกับการค้นคว้าดัดแปลง มีแนวทางเป็นไปได้ดีพอสมควร คนปีฉลูกว่าจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนั้น มักจะต้องเปลี่ยนงานอยู่หลายครั้ง ลองผิดลองถูกอยู่หลายคราว กว่าจะพบกับงานที่ถูกใจ หรือที่มีใจรักอย่างแท้จริง ที่สำคัญคนปีฉลูจะประสบความสำเร็จได้นั้น โดยมาก มักจะมีผู้ให้การสนับสนุนหรืออุปถัมภ์ ปกติคนที่เกิดปีนักษัตรนี้ สามารถเรียนรู้ได้เร็ว และมีการวางแผนงานดีๆออกมาเสมอ แต่บางขณะ กลับปล่อยทิ้งเป็นโครงการเลื่อนลอยไป แต่เมื่อคราวจำเป็น ก็เอามาทำให้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วได้ตามแบบฉบับคนใจร้อน ในบางครั้ง ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งเป็นเรื่องที่คนปีฉลูควรระมัดระวังด้วย สำหรับด้านการเงินของคนปีฉลู การเงินของคนปีฉลู ตามหลักโหราศาสตร์ คนปีฉลูส่วนใหญ่ จะเป็นคนทำมาหากินเก่ง รู้จักเก็บเงิน เก็บหอมรอมริบเงินเป็นอย่างดี เรียกได้ว่า รู้จักทำรู้จักใช้ เป็นคนประหยัด ไม่ยอมใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่เพื่อนที่รู้จักหรือคุ้นเคย มักมาหยิบยืมหรือขอใช้ดื้อๆก็มี ส่วนที่ให้ยืมนั้นเรียกว่าลืมไปได้เลย เพราะจะไม่ได้คืนอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ชะตา บางครั้งเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับการศึกษา ยิ่งในสมัยวัยหนุ่มสาว สิ้นเปลืองเงินทองไปกับการท่องเที่ยวหาประสบการณ์ หรือซื้อข้าวของที่ถูกใจ อย่างไรก็ตามเมื่อมีอายุมากขึ้น ย่างเข้าวัยกลางคน จะสามารถเก็บหอมรอมริบได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ถึงกระนั้นก็ตาม ยังมีเรื่องต้องใช้เงินอยู่นั่นเอง ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบ มิเช่นนั้น จะทำให้ตั้งตัวได้ช้า เมื่อเปรียบเทียบกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ปกติคนปีฉลูไม่ค่อยให้น้ำหนักในเรื่องการเงินนัก หากพอใจหรือถูกใจเท่าใดแล้ว กล้าเสี่ยงกล้าทุ่ม นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคนเกิดปีนักษัตรนี้ ครับผมสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็เรื่องการเงินของคนปีฉลู ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสำหรับในคลิปต่อไปผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับคนที่เกิดปีฉลู เกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วก็คู่ครองของคนปีฉลูนะครับไงก็เชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังในครั้งต่อไปครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ